ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือขึ้นวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่สิบสามตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์สามเก้า สี่ห้าหก ครับเลขล่างก็ออกเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาก็หลุดเลยพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่สิบสามตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์พี่น้อง ศูนย์กับบ่มาหนึ่งกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้หลุดได้พี่น้องเด้อ ครับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ เอางวดวันพุธที่สิบห้านี่มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีก นะครับ ครับลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง เจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้านะครับ เจ็ดหก แปดหก เก้าหก เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด นะพี่น้อง โอ้ปูเน้นที่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้สิมีหาตัวที่พี่น้องติดเจ็ดนะครับ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ด เก้าเจ็ด นี่คือติดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เหลือแปดห้าเก้าห้า แปดหกเก้าหกได้พี่น้องเด้อ <laughs> เหลือสี่หาง ครับขอให้เขาขอให้ปังนะพี่น้องเนาะที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบประเดี๋ยวก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับวันพุธที่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ด ครับเอาเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ดหกแปดหกเก้าหก เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดโอ้เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งพี่น้องปูเพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ ครับลาวพัฒนาสิบห้าตุลาคมหกแปด เจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ดหกแปดหกเก้าหก เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ด ครับสูตรใหม่เอกลักษณ์ของปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำหน้าคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม